สล็อตปรับแท็กติกหลัง ฟูลแบ็กบุกกลาง หงส์รุกตลาดล่าเบอร์ 9 เอกิติเก้ยังอยู่ในสายตา สวัสดีครับแฟนหงส์ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหงส์แดงอัปเดต เจ้าเก่าเจ้าเดิม ที่รวมทุกข่าวลิเวอร์พูลในรอบวันไว้ให้แบบจุกๆ วันนี้เราจะมาอัปเดตทั้งข่าวแท็กติกใหม่ของอาร์เน่ สล็อต ประเด็นที่วิกเตอร์ เยอเกเรส โยกไปซบปืนใหญ่ ข่าวลือว่าเบนโดกอาจจะโดนปล่อยตัว และความเคลื่อนไหวล่าสุดของเป้าหมายอย่างอูโก้ เอกิติเก้ที่กำลังเป็นที่สนใจในตลาด สล็อตเริ่มขยับ เปลี่ยนเกมรุกด้วยแผนใหม่ ฟูลแบ็กถอยเข้ากลาง วันฟุตบอลรายงานว่าอาร์เน่ สล็อตเริ่มทดลองแผน 4-2-3-1 โดยให้แบ็กทั้งสองฝั่งอย่างแอนดรูว์ โรเบอร์สันกับคอนเนอร์ แบดลีย์ขยับเข้ามาเล่นตรงกลางมากขึ้น เหมือนที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาเคยใช้กับแมนซิตี้ การขยับฟูลแบ็กเข้ากลางแบบนี้ เพิ่มความแน่นกลางสนาม ช่วยให้ทีมเปลี่ยนจากเกมรับเป็นรุกได้เร็วขึ้น แถมยังลดภาระมิดฟิลด์ด้วย ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ นี่อาจเป็นทางออกของเกมรับหงส์ที่รั่วบ่อยๆซีซั่นก่อน ลองคิดดู ถ้าแบ็กบุกได้แถมช่วยครองบอลอีก มันจะเปลี่ยนเกมยังไง หงส์พลาดเยอเกเรส เบอร์ 9 ไปปืนใหญ่ จากรายงานของ This is Anfield วิกเตอร์ เยอเกเรส หัวหอกตัวเก่งของ Sporting Lisbon บรรลุข้อตกลงกับอาร์เซนอลเรียบร้อยแล้ว ค่าตัวอยู่ราว 63 ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลเองก็เคยให้ความสนใจ แต่ตอนนี้ต้องหันไปมองหาตัวเลือกอื่น ซึ่งหนึ่งในชื่อที่กลับมาอยู่ในกระแสคืออูโก้ เอกิติเก้กองหน้าจากไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตที่มีข่าวว่าเชลซีก็แอบเหล่เหมือนกัน สล็อตเองเล็งเบอร์ 9 ที่ขยันวิ่งทำทางได้ดี เยอเกเรสเป็นตัวจบสกอร์ที่เล่นได้ทั้งระบบเพรสและสวนกลับ การพลาดครั้งนี้ทำให้หงส์ต้องหาทางเลือกใหม่เร่งด่วน สำหรับผมแอบเสียดายอยู่นะครับ เพราะสไตล์ของเยอเกเรสนี่น่าจะเหมาะกับหงส์มาก แต่ไม่เป็นไร หงส์ยังมีเวลาตลาดยังไม่ปิด เบนโดกอาจโดนปล่อยยืม ฟอเรสมาแรง จาก Express มีข่าวลือว่า Nottingham Forest กำลังสนใจเบนโดกปีกดาวรุ่งวัย 18 ปีของลิเวอร์พูล ค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 25 ล้านปอนด์เพื่อขอยืมตัวใช้งานในฤดูกาลหน้า พร้อมเสนอการันตีเวลาลงสนาม ถือว่าเป็นดีลที่น่าสนใจ เพราะหงส์อาจต้องการให้เบนไปเก็บประสบการณ์ ก่อนกลับมาเป็นกำลังหลักในอนาคต แต่แฟนหงส์อย่างเราก็ยังแอบเสียดายอยู่ดีเนอะ เด็กมันมีของลิเวอร์พูลยังจับตาเอกิติเก้ เชลซีร่วมวงแย่งตัว อายฟุตบอลรายงานว่าเชลซีเตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวอูโก้ เอกิติเก้เช่นกัน แถมยังมีโอกาสยื่นดีลก่อนเปิดฤดูกาลเพราะต้องการเสริมเกมรุกเร่งด่วน ฝั่งลิเวอร์พูลยังคงจับตาใกล้ชิด และพร้อมยื่นเข้าแทรกทันทีถ้ามีโอกาส ต้องมารอดูว่าอาร์เน่ สล็อตจะเอายังไงกับตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า หลังพลาดเยอเกเรสไป บอกเลยครับว่างานนี้ตลาดนักเตะยังระอุ โดยเฉพาะการหากองหน้าตัวใหม่แทนดิโอโกโชตาที่ยังไม่มีใครแทนได้เต็มร้อย สุดท้ายอย่าลืมกดติดตามช่องหงส์แดงอัปเดตไว้เลยครับ เพราะเราจะมาอัปเดตทุกข่าวทุกความเคลื่อนไหวของลิเวอร์พูลแบบไม่พลาดแม้แต่วินาทีเดียว You never walk alone.